คุณเล็กคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้อยู่กับคุณหมอยงยุทธวงศ์พิรมสารนะคะ เชิญปรึกษากับคุณหมอได้เลยค่ะ
ค่ะมีปัญหาค่ะคุณหมอคือว่าเอ่อปัญหา อย่างปัจจุบันเนี่ยคือท้องอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วมีปัญหาว่าสามีเนี่ยเริ่ม
ค่ะ
เริ่มเปลี่ยนแปลงบทบาทเริ่มเที่ยวดึกกลับบ้านไม่ตรงเวลา
อือฮึ
แล้วก็ไม่ไม่ใส่ใจอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
พอดูไปดูมารู้สึกว่าเริ่มจะมีปัญหาเรื่องผู้หญิงเข้ามาพัวพันซึ่งทำให้เราเกิดอาการเครียดเครียดมากเลยทานอะไรก็แบบทานได้น้อยลงรู้สึกสงสารลูกในท้องเนี่ยค่ะ
โ
อื
ค่ะ
ถ
ม
จะมีวิธีแก้ยังไงบ้างเอ่ย
ท้องได้กี่เดือนแล้วครับ
คือจริงๆตอนนี้นะคะเพิ่งเพิ่งคลอดได้วันหนึ่งแต่ที่ที่ปรึกษาที่แรกคือว่าท้องใกล้คลอดแล้ว
อ๋อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นมาหลายเดือนแล้วใช่ไหมครับ
ก็ ที่ที่พอมาทราบว่ามีเรื่องผู้หญิงเข้ามานี่ก็เมื่อไม่นานมาเนี้ยค่ะ
อ๋อครับครับ
ค่ะ
แต่ว่าเริ่มเริ่มมีปัญหาว่าคือเหมือนว่าเราไม่ค่อยไม่ค่อยจะได้คุยกันสักเท่าไหร่
ตอนนี้ อืม
อืม
แต่ตั้งแต่ตั้งแต่ที่ที่พอคลอดมาได้วันหนึ่ง
ครับ
ก็คือเขาก็ดูสนใจสนใจลูกดีนะคะแต่ว่ายังมีเรื่องผู้หญิงเข้ามาอยู่
อืม
อ๋อครับ
อืม นี่เอ่อแต่งงานกันมาสักกี่ปีแล้วครับ
สองปีค่ะแต่ว่าเป็นเพื่อนกันมานานแล้วคือรู้จักนิสัยใจคอกันมาก็สิบกว่าปีแล้วอะค่ะ
อ๋ออยู่ อ๋อ อ่าฮะแล้วพื้นฐานคิดว่าเขาเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องผู้หญิงไหม
ค่ะ
คือโดยโดยส่วนตัวแล้วถ้าถ้าให้มองภาพรวมๆคือก็เป็นคนหน้าตาดีอยู่แล้วบุคลิกดี เรื่องผู้หญิงโดยปกติตัวตัวเล็กเองเลยก็ไม่ค่อยไม่ค่อยจะไป
ครับ
อะไรกับเขามากมายเพราะ
อืม
ฮะ
ถือว่าผู้ชายโดยปกติน่าจะมีกุ๊กกิ๊กนอกบ้านเป็นธรรมดา
อืม
อืม
ก็เป็นคนค่อนข้างจะยอมรับในส่วนนั้นได้แต่ว่าช่วงหลังตั้งแต่ท้องเนี่ยเขาเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย
ครับ
เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราเราบกพร่องอะไรไปหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะว่าเราท้องเนี่ยเราเลยไม่สามารถที่จะมีกิจกรรมทางเพศได้
เออ อ๋อ เอออันนี้ที่จริงก็ไม่ไม่ค่อยเป็นความเป็นจริงเท่าไหร่นะผู้หญิงไทยส่วนหนึ่งอาจจะเข้าใจผิด
ครับ
คิดว่าเวลาที่เอ่อตั้งครรภ์แล้วไม่สามารถมีเพศสัมพันธ์ได้ที่จริงเอ่อเอ่อในแง่ของทางด้านของสรีระแล้วเนี่ยนะครับทั้งฝ่ายเอ่อสามีและภรรยาสามารถมีชีวิตทางเพศได้จนกระทั่งถึงก่อนคลอดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
โดยไม่ได้เป็นปัญหานะ
อืม
เพราะฉะนั้นนี้เอ่อผมคิดว่าในท้องหน้าๆหรือว่าสำหรับผู้ฟังท่านอื่นก็ตามเนี่ยคืออย่าไปถือเป็นอุปสรรคนะครับ
ค่ะเพราะว่าที่ที่ปรึกษาที่ปรึกษาอ่าคุณหมอแล้วก็คุยกับเพื่อนๆก็บอกว่ามีได้แต่จริงๆก็คือเขาแยกเขาแยกห้องนอนตั้งแต่ประมาณสามสี่เดือนแล้วค่ะ
แล้วก็ ฮะ
อืม
อ๋อ
แต่ก็ตั้งแต่แยกก็มีมีที่ว่ามีกิจกรรมก็แค่สองหรือสามครั้งหลังจากนั้น
ครับ
อืม
โถ
คือบางทีบางทีกลายเป็นผู้ชายเป็นฝ่ายที่คิดมากไปเองเนาะ
เพราะว่า
อืม
อืม
คือใครรู้สึกว่าตอนช่วงที่ภรรยาเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะ
กังวล
ต้องทะนุถนอม
พอเออเขาจะรู้สึกว่าเอ๊ะตัวเองแบบไม่ค่อยกล้าที่จะแบบ
อืม
เออมีเพศสัมพันธ์ด้วยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะเออ
ครับ
ค่ะ
เออ
แล้วคุณหมอจะมีวิธีแนะนำให้ให้เราปรับตัวไงก็คือ พักหลังตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยเพิ่งเพิ่งจะได้คุยกันก่อนที่จะคลอดเพราะวันนี้เพิ่งคลอดได้แค่สองวัน
ครับ
ค่ะ
แล้วพักหลังก็คุยกันนะคะว่าเรามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า เขาก็บอกว่าคือเราอ่ะค่อนข้างจะขี้หงุดหงิดขี้โมโหเจ้ากี้เจ้าการแต่ปกติไม่เคยเป็นเลย
เออ เออ
อืม
เราก็บอกว่าอาจจะเป็นสาเหตุว่ามาจากเราท้องหรือเปล่าเราก็กลัวเขาไม่เข้าใจ
อัน เออ ครับ บอกว่าคุณดีมากเลยนะที่เป็นฝ่ายคุยกันอย่างเปิดใจกับสามีนะและสิ่ง
เปิด
เพราะว่า
ที่สามีสะท้อนนี่อาจจะเป็นความเป็นจริงส่วนหนึ่ง
อืม
ค่ะก็คือ
เพราะว่าช่วงช่วงที่เรามีการเปลี่ยนแปลงในช่วงตั้งครรภ์เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนมากซึ่งมันมีผลกระทบทางจิตใจจริงนะครับ
อืม
บางทีเราไม่รู้ตัวมันเกิดขึ้นทีละเล็กทีละน้อยแต่ว่ามันอาจจะกระทบกับความรู้สึกที่เดิมแบบว่าเราอยู่ด้วยกันแค่สองคนแล้วก็แบบยังสวีทอยู่อะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช
พอ่เราเปลี่ยนไปเนี่ยก็จะรู้สึกรุนแรงเพราะตรงจุดนี้เนี่ยอาจจะต้องมีการที่เอ่อพอเรารู้ตัวเราอาจจะมีความสามารถที่จะปรับตัวได้มากขึ้นแต่เราก็ควรจะบอกเขาว่าเออเรายัง รักเขาอยู่นะและเวลานี้เราอยากได้ความใกล้ชิดอยากได้ให้เขาเข้ามาช่วยดูแลเราดูแลลูกของเราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ค่ะเพราะว่าใหม่ๆเนี่ยจะรับสภาพไม่ได้เลย
ครับ
จนชนิดที่แบบทานอะไรก็ไม่ได้ จนพอพอพักหลังเนี่ยได้คุยกับอ่า
อืม
พี่ๆที่ที่เขาจะจะโตหน่อยคือคุยกับหัวหน้าที่ทำงานอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าคือช่วงนี้ก็ทนทนไปนิดนึงเพราะว่าอีกอย่างเรื่องเรื่องผู้หญิงเนี่ย
ครับ
จริงๆจริงๆเป็นคนไว้ใจเขานะคะเพราะว่าคิดว่าผู้ชายยังไงยังไงอยู่ด้วยกันสิบปียี่สิบปีเขาก็ต้องมีนอกลู่นอกทางบ้างอยู่แล้ว
อืม อืมฮึอืมฮึ
ก็คือทำใจไว้ล่วงหน้าอยู่แล้ว
อืม
ครับ
ฮะ
แล้วก็ มามาคุยกับเขาว่าเออว่าจะเราจะทำยังไงคือครอบครัวมันไม่ใช่แค่คนสองคนแล้วมันเป็นอีกชีวิตหนึ่งเพิ่มเข้ามา คุณหมอว่าทำถูกไหมคะที่ว่าเราคุยกับเขาในในแบบว่าเรามีปัญหาอะไรเราก็คุยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับแล้วก็การที่สามีเขาสามารถจะบอกได้ว่าเขาอยากให้เปลี่ยนแปลงยังไงก็แสดงว่าเอ่อคุณเป็นคู่ที่จะมีโอกาสปรับตัวเข้าหากันได้ดีนะ
เพราะโดยปกติโดยปกติเล็กเป็นคนที่ค่อนข้างจะเชื่อมั่นในตัวเองสูงอยู่แล้วเป็น
ครับ
ครับ
อืม
เป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นผู้หญิงทำงานด้วย
อืม
เลยบางที
อืม
อือฮึ
ถ้า ปกติก็จะไม่ค่อยทะเลาะกันนะคะคือ
ครับ
ครับ
มีอะไรก็จะคุยเลยแต่นอกจากว่าบางทีเนี่ยเหมือนเหมือนเคสเนี่ยคือครั้งใหญ่สุดเลยเนี่ยถึง
ค่ะ
อืม
ขนาดเหมือนกับว่าพอท้องเนี่ยจะเลิกกันเลยแบบไม่ไหวแล้วคุณไม่สนใจฉันเลยอะไรเงี้ยแล้วก็
ครับ
อืม
มีปัญหาเรื่องผู้หญิงเข้ามาซึ่งซึ่งผู้หญิงที่เข้ามาเนี่ยก็เป็นเพื่อนร่วมงานเรา
อืม
โอ้ครับ
แล้วเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยมารู้อีกทีก็คือแบบว่าเขาไปไหนตอนไหนด้วยกันแล้วอะไรปัจจุบันก็เขาก็ยังติดต่อกันอยู่นะคะแต่ว่า
โถ ครับ
เราก็พยายามทำใจว่าเออเดี๋ยวอะไรอะไรก็คงดีขึ้น
โอเค
คุณหมอมีอะไรแนะนำอีกไหมคะ
ครับคือประเด็นที่ที่หมอฟังดูนะหนึ่งการที่คุณให้อภัยเนี่ยจะเป็นรากฐานที่ดีของการแก้ปัญหา
อืม
ค่ะ
นะเพราะว่าถ้าให้อภัยได้เนี่ยตัวนี้จะทำให้ความสัมพันธ์กลับมาคืนดีได้ง่ายนะครับเพราะว่ามันจะไม่มีเรื่องอารมณ์กระทบกระทั่งกันมากนะ
ค่ะ
อันนี้
ค่ะก็คือพยายามทำใจอยู่ว่าเออเรารับสภาพตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวเขาก็คงจะดีเอง
ครับถ้าเราให้อภัยแล้วเขาไม่ไม่ไม่ยังไม่สามารถที่จะปรับปรุงตัวได้คุณก็ได้
ค่ะ
ต้องพิจารณา
เห็นไงว่าเราได้ทำแล้วในสิ่งที่ดีที่สุดแล้วใช่ไหมฮะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ประเด็นที่สองที่ผมคิดว่าสำคัญก็คือว่ารื้อฟื้นความรู้สึกที่ดีๆในฐานะสามีภรรยา
ค่ะ
เนาะอย่างเช่นการที่เรายังมีโอกาสนะอย่างความจริงๆแล้วเพิ่งแต่งงานกันสองปีนะครับ
ค่ะ
การที่แบบเอ่อยังไปไหนมาไหนด้วยกันการที่ยังโอบกอดกันไปทานข้าวด้วยกันนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็พวกนี้เนี่ยอย่านึกว่าไม่สำคัญนะ
อืม
ในในชีวิตคู่เนี่ยมันยังเป็นสิ่งที่สำคัญอยู่
อืม
ค่ะปกติก็ทำอยู่บ่อยๆ
นะครับ ก็ ครับ
แต่ทีนี้ช่วงนี้เคสที่ที่มีความรู้สึกว่าเรารู้สึกไม่ดีก็คือเรื่องเรื่องผู้หญิงเพราะว่า
อือฮึ
ปกติเขาเขาไปงอแงนอกบ้านหรือไปเกเรเนี่ยเราจะไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่
ครับ เออ
คือเราก็ปล่อยว่าชีวิตผู้ชายนะคะคนเราก็มีสิทธิส่วนบุคคลเหมือนกัน แต่ว่าพอพอมาเจอเคสนี้เรามีความรู้สึกว่ามันบีบคั้นหัวใจอะค่ะคุณหมอ
ครับ
มันมากเกินไปแล้วอยู่ในช่วงที่เราตั้งครรภ์ด้วย
ใช่ เอ่อเวลาที่ตั้งครรภ์เนี่ยคุณจะเซนซิทีฟมากกว่าปกติเนาะเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลจิตใจตัวเองให้ดีแล้วก็มองข้ามช็อตไปเลยเช่นไม่ต้องไป
คิดมาก ใช่ ค่ะ
เอ่อไม่ต้องไปรื้อฟื้นเรื่องเรื่องนั้นแล้วก็มองข้ามช็อตไปเลยเช่นเอ่อเราอยากมีเวลาไปไหนกับเขาเราก็ชวนเขาเลยอะไรเงี้ย
ก็ตอนนี้ก็พยายามอยู่เพราะว่าผู้หญิงเขาก็ยังแบบยังโทรมายังอะไรอย่างเงี้ยยังมาวุ่นวายซึ่งเราบางทีเราไม่อยากรับรู้อะค่ะแต่ว่าเป็นคนค่อนข้างที่จะรู้อะไรได้ไว
นะครับ ครับ อืม
อ๋อ
คือบางทีแบบเขาไปด้วยกันเมื่อวานวันนี้เรารู้เรื่องแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
เออเออ
อืม
คุณหมอแนะนำอะไร
ผมว่าสุดท้ายที่สำคัญสำคัญที่ที่คุณจะช่วยได้มากก็คือความเป็นความเป็นพ่อเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าการมีลูกเนี่ยมันมีผลกระทบทั้งสองฝ่ายคือฝ่าย
อืม
ค่ะ
หญิงก็จะมีความรู้สึกเป็นแม่ฝ่ายชายมีความรู้สึกเป็นพ่อนะถ้าเราให้กระบวนการ
ค่ะ ค่ะ
แบบนี้มันเป็นตัวที่ช่วยกลับมาเสริมสร้างความมั่นคงในครอบครัวให้มากขึ้นโดยที่เรางดเว้นเรื่องการต่อว่าเรายอมให้อภัยเขาอะไรแล้วเนี่ยนะครับอันนี้ผมว่าน่าจะทำให้แบบนะถ้าผู้ชายเขาเป็นคนที่เหมาะสมที่จะเป็นสามีและพ่อของลูกของเราจริง
ค่ะ
อือฮึ
เนี่ย อันนี้ก็น่าจะมีความเปลี่ยนแปลงที่ที่ช่วยเขามีความรับผิดชอบมากขึ้นนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
อืมขอบคุณค่ะคุณเล็ก
ขอบคุณคุณเล็กนะครับโอ
ค่ะขอบคุณ
สำหรับ
้
สำหรับผู้ฟังท่านอื่นนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
บางทีต้องระวังอย่างหนึ่งว่าช่วงตั้งครรภ์เนี่ยอารมณ์จะเปลี่ยนแล้วบางทีออกมาทางด้านหงุดหงิด
อันนี้เป็นประโยชน์
อืม
บางคนออกไปทางด้านซึมเศร้านะ
โอ้
แล้วคนที่ซึมเศร้าเนี่ยบางทีสามีไม่เปลี่ยนนะแต่ความอารมณ์เศร้ามันทำให้เรารู้สึกว่าเขาเปลี่ยน
อือฮึ อืม
เออเช่นเอ๊ะทำไมเขาไม่ค่อยสนใจเราหรือว่าเอ๊ะเรายังมีค่าสำหรับเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อ๋อ
อืม
เพราะบางทีต้องเข้าใจว่า
อืม
บางทีมันมีปัจจัยภายในของเราเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ตัวเราเองเปลี่ยนด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่ถ้าแบบนั้นเนี่ยโอกาสต้องคุยกับคุณหมอสูที่ฝากครรภ์อย่างให้เขาเข้าใจด้วยนะครับคุณหมออาจจะจำเป็นที่ต้องให้การรักษาทางด้านจิตใจเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นบางทีอาจต้องรักษาอารมณ์เศร้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะช่วยทำให้ชีวิตครอบครัวมันไม่ต้องเสียหายโดยความรู้เท่าไม่ถึงการเนื่องจาก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ไอ้การภาวะการเปลี่ยนแปลงที่มันมีผลต่อจิตใจเราด้วยนะครับ